พี่น้อง วันนี้นะครับถอยรถเข้าทุ่งนาไม่รู้ถอยยังไงพี่น้องตกทางนะครับนะดู ติดแล้วพี่น้องเดี๋ยวมา มาดูผมจะเอาขึ้นยังไงพี่น้องดูล้อข้างหน้า ครับ ตกทางแล้วพี่น้อง โอเคพี่น้องมาเดี๋ยว ผมจะ ทางกลางเดี๋ยวผมจะทำยังไงขึ้นให้ขึ้นได้พี่น้องโอ้อย่างหยับอยู่แล้วทุ่งนาพี่น้องไม่มีรถมาดึงนี่ เดี๋ยวจะให้ ยายเอือดเป็นคนดัน เดี๋ยวเรามาลองดูก่อนพี่น้องเดี๋ยวเราจะขุดตรงนี้ก่อนนะครับเนาะขุดให้รถถอยถ้ามันถอยขึ้นมาให้มันจะเบนเราก็จะขุด ให้ รถนะครับถอยขึ้นมาฝั่งนี้นิดนึงนะครับเนาะเพราะว่าไม่งั้นก็จะตกไปฝั่งนู้นเยอะพี่น้อง มาโอเคมาลุ้นกัน ว่า ขุดแล้วหาคนมาช่วยเด็กดันแล้วเข็นแล้วจะขึ้นไม่ขึ้นพี่น้อง มาลุ้นพร้อมๆกันเลยครับผม
เรียนบ้าเลยทายข้อโฟลโน
វាមិនរអេលថយខុសផ្លូវមិនបានជិនរយវា
อย่างขมันจ่อ
อืม
เคยขมันไทยไทยจ่อครบเริ่มที่ก็นี่เลย
เจ้าขมุกมันจี้ตะเลย
ไม่ตรง
มาเราลุ้นกัน ขึ้นไม่ขึ้น
ថយក្រោយទេ
มือมุกรอมุกมาตอนนี้
ថយថយថយ
ยิงดินยิงจมพี่น้องเออยังหยับ น้อง ถอยมานะครับเนาะดินมันเฉะพี่น้องแล้วก็ดูหลังนะครับเนาะก็ ทำให้ถอยมาแล้วก็ยิงดินยิงจมพี่น้องยังหยับนะครับเนาะโอเคไม่ขึ้นนะครับเนาะเดี๋ยว ตอนนี้ก็จะรอ รถไถนะครับตอนนี้ก็กำลังโทรเดี๋ยวเรารอรถไถมาพี่น้อง ลึกมาก หืม
เมื่อวานนี่เวรออกข่าวแล้ว
จมเลยพี่น้องอย่างลึกเลย ถ้าไม่ดึงคงไม่ขึ้นพี่น้อง งานนี้พี่น้องนี่รถไถก็มาถึงเรียบร้อยมาพี่น้องเดี๋ยวมาดูกันอีบอกรถถอยอย่างนาที่ถอยโคตกคนคลัง ไปเคลียร์ตกคนอย่างหยับ เอาตอนนี้มาช่วยรุ่นโยกตัวโยกโมจะตะลิเปลือบ หน้าใส่กี่วันยกเซมู
ตอนที่เราเดินเนี่ยเนาะ
เออตรง
เนี่ย
นุนุให้แนวพลือ ถอยก็
เองเองก็บันกลับรถ
น้อยมาเริ่มเฮียนหมกกลับนะ ใครเวีย
บอนกลับรถมึงมึง
ก่อนกลับเนี่ยไปตุ้ยฟังให้เตรโนแต่วันร้อนน่ะไปทมเกินเนาะ
บอนกลับรถอุมะมะ
ไปอยู่ใดหมดไปนอนบ้านโปะหมดนะ
ฮะ
สมองไปเลยตามพลือ
เออนี่แน่นมาก
เอามาเดี๋ยวเรา
เมียเปลี่ยน
นี่ นี่เปลี่ยนนั่น
เออหนู
โอเคพี่น้องตอนนี้เรามีนี่สเตย์ครับโอเคมามาชมกันว่า จะทำกันยังไง เฮียแน่นอนหรอวะ นะเฮียเองจองตรามีบอลจอง
เตะน้องเตะกรอม
ไอ้นี่เฮียไม่ผู้รู้พี่น้องเดี๋ยวให้ผู้รู้จัดการเทียบไปเด้อ
เตะเตะเตะกรอมแต่เยอะนี่เตะ กรอม
แนบเลย
เตะคาน
ฮะ
โดดบ้านได้หนองคาน
เทียบอย่างจะน่า
แต่เยอะเด็กเตะไปรุกมาเป็น
อ๋อเราอยู่ได้เงียบ
เตะหนองคานเว้ย
ต่ำหมดติดเลยพี่น้อง
แล้วมันมีที่ติดตรงนี้นั่น
นี่
จบเดี๋ยว
เดี๋ยวดูก่อน
เข้าดูก่อน
มาเดี๋ยวเขาดูก่อนพี่น้อง
ต่อ
เฮ้ยเอาพี่ใหญ่จากตุกสั้นใส่ไว้เอาไว้เศษกระเป๋า
ต่อซ้ำ
ไม่รู้ไม่รู้
เห็นครับ
สงสัยน็อต โอ้ย เด็กๆจะนอน ปะเกนเฮ้ยไม่ใช่ พอแล้วนี่ไปน้องได้แล้วโอเคมาเดี๋ยวมาลุ้นกัน ฮีโร่ไทยแล้วปะแนนหนังเตมันเริ่มด้วยหนูใหญ่ ฮีจิบจิบ
ตัวดอนนอเลยบานเลยเนาะ
โอเคพี่น้องเข้าแล้วเข้าแล้วได้แล้วเอ๋ได้แล้วฮะฝั่งนี้อันนี้คุยตรงตรา
นี่เอาผ่าน
ผ่านเลยอี
ผ่าน
น้องอู้สเตย์เลยพี่น้องนี่สเตย์ทำไมอะไรยับเบียดจะนับเส
จะดึงตวัด ตวัดตวัดออกตวัดรถให้ขึ้นมานี่
อ๋อเราจะดึงแบบนี้พี่น้องเดี๋ยวเรามาดูวิธีว่ารถมันเองเตียนตัวตรงเนาะไม่ใช่แต่ตีตัวกระตึก มันจะตกไปทางนู้นเนาะ
ตวัดออก
นี่จะตวัดออกไปน้องมาเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน รุมเจ้าบ้านเลยบ่ เจ้าเจ้าเลยเนี่ยน้องวิธีพี่ใหญ่ดูสุดยอดมาก แกพันเอาจังสั้นเลยนะ อืมรุ่นนี้คือจะเด้งได้ไหมนะ อ๋อเขามีที่เสียบตรงนี้ แล้วก็เอาอะไรมาอ๋อมีเหล็กมาเสียบงัดตรงนี้พี่น้องนี่ นี่มีเหล็กเสียบตรงนี้เดี๋ยวหาเหล็กก่อน เห็นไหมพี่น้องเดี๋ยวเรามา ลุ้นกันนี่ เลิกเลิก
รถไถมาถึงแล้ว ผมว่าจะขึ้นไม่ขึ้น
บะบอสิ
ใส่เกียร์ว่างเลยนี่
นี่
เกียร์ว่างเลย
อ๋อพี่น้องเราจะใส่เกียร์ว่างไม่ต้อง
บอมาไว้เกียร์ว่างเลย
ไม่ต้องสตาร์ทเอ๊ะ
มาสตาร์ทของเกียร์ว่างเลย
วางเลยวางเลยอ๋อใส่วางเลยพี่น้อง
ว่าง ไม่ต้องสตาร์ทเนอะว่างเลย
งานนี้ต้องใช้ตัวช่วยพี่น้องเอ้ยถ้าไม่ได้รถไถ คงอยู่ตรงนี้ทั้งวันพี่น้อง โอเคครับขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีที่มาช่วยวันนี้นะครับเนาะถอยรถยังไงให้ตกทางพี่น้อง สุดยอดมากไม่ดูนะครับถอยหลังไม่ดูหลังเลยพี่น้องเอ้ยโอเคครับทุกคน อี พี นี้ก็จะขอจบนะครับเนาะแต่เพียงเท่านี้นะครับเนาะบรรยากาศกับการ มาดูทุ่งนานะครับเนาะถอยรถ ผมถอยหลังเข้านะครับเนาะก็เลยถอยไปถอยมานะครับถอยถอยถอยตกทางเฉยพี่น้องเอ้ยอย่างยับนะครับเนาะโชคดีนะครับได้ผู้ใหญ่มาช่วย โทรหาก็รีบมานะครับขอบคุณครับ อี พี นี้ขอลาน้อง